โรงเรียนวัดตาลเอนโสภณชนูปถัมภ์ ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริหารงานโดยนางสาวธนวรรณทองคำสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตาลเอนโสภณชนูปถัมภ์ โดยใช้นวัตกรรมรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่มีชื่อว่า Peace Model เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน โดยโรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพทั้งผู้เรียนและผู้สอนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับผลงานและรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการจัดการศึกษาเด็กปฐมวัยที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดตาลเอนโสภณชนูปถัมภ์ ผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสามดาว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จำนวน หก คน ผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ความสามารถด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ นักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จำนวน สาม คน ผลการทดสอบ โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิชาภาษาไทยได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ เจ็ด ปีซ้อน และวิชาวิทยาศาสตร์ได้รับคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ สาม ปีซ้อน เด็กหญิงชนิสาจับเกต นักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนวัดตาลเอนโสภณชนูปถัมภ์ ได้ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบางปะหัน และได้รับทุนเพชรนครใน ซึ่งได้จากการสอบคัดเลือกของนักเรียน โรงเรียนวัดตาลเอนโสภณชนูปถัมภ์ ได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์วิ เจ้าอาวาสวัดตาลเอน ท่านได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนจำนวน สิบเอ็ด คน เพื่อศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้มีการเข้าร่วมโครงการเด็กทุน Wattan-en ปฏิบัติดี เพื่อเป็นการแสดงถึงความขอบคุณและตอบแทนพระอาจารย์ และได้ช่วยเหลืองานต่างๆของทางวัดอีกด้วย ในระหว่างช่วงปิดภาคเรียน นอกจากนี้นักเรียนบางส่วนของโรงเรียนยังได้เข้าร่วมกิจกรรมบวชเณรภาคฤดูร้อนณ Wattan-en เพื่อเป็นการศึกษาธรรมะฝึกวินัย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงบางส่วนของภาพกิจกรรมของทางโรงเรียน ถ้าผู้ปกครองไม่อยากพลาดข่าวสารของทางโรงเรียน สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่เพจ Facebook และช่องทาง YouTube ของโรงเรียน Wattan-en โสภณชนูปถัมภ์ได้เลยนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ